สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับที่จะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา reaction ชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงานะผมในซีซั่นที่2 EP ที่ 7 หรือตอนที่ 7 นั่นนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วเนาะจะเป็นการที่ เหมือนจะเป็นการที่อัลฟานั้นขอแบบมาสู้กับจอห์นสมิธเองเพื่อที่จะมากำจัดมันอะไรเนาะเพราะว่า ในความคิดของอัลฟาคือเดลต้าตายเพราะจอห์นสมิธฆ่าใช่ป่ะเลยจะมาล้างแค้นให้เดลต้าด้วย นั่นแหละแต่พอสู้ไปสักพักก็รู้แล้วอ้าวไอ้เหี้ยคนที่กูสู้ได้คือชาโดว์นี่หว่าอะไรอย่างงี้เนาะ นั่นแหละก็เลยถามเหตุผลว่าทำไมชาโดว์ถึงทำอะไรอย่างนี้ซึ่งไอ้ชาโดว์ก็แบบมันก็ ตอบไปแบบเบียวๆมันว่าแบบ แล้วเธอจะรู้หลังจากที่ทุกอย่างจบลง <laughs> อะไรประมาณนี้ซึ่งหลังก็ไม่เข้าใจนะก็ค่อนข้างที่จะสงสารอัลฟาเหมือนกันนะ ก็นั่นแหละแล้วมีประเด็นของไอ้พวกเกตตันใช่ป่ะไอ้นั่นผมจำชื่อไม่ผิดนะที่เป็นตัวน่าจะเป็นตัวร้ายของ part นี่เนาะ ที่มันมีประเด็นกับเจ๊จิ้งจอกเก้าหางเขาด้วยก็นั่นแหละซึ่งคลิปนี้เป็นไงต้องติดตามรับชมกันนะวันจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะโอเคครับงั้นไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม อ่ะฮะร้านค้าไม่รับเงินใช่ป่ะ โอ้โหแล้วมันควรจะเริ่มมาถอนเงินกันออกป่ะ ไอ้เหี้ยสภาพเศรษฐกิจล่มจมแล้วฝั่งเรา โอ้ เก็บตัวในห้องเหรอ สงสารรอนนะ
シャドウ。
ตอนที่จะสิ่งสำคัญ อ่ะฮะ อันนี้เขาถอนเงินกันออกมาปะ
この銀行でも連中朝からそこら中の支店で換金しまくってるって話だが。お、
อะไรอ่ะ
都合により一時閉店。
โอ้
どういうことだよ。
เอาแล้วไงแม่งมีปัญหาอ่ะ
紙幣はもうただの紙切れなんだ。
まだ偽札の出所はつかめんのか。
まあ、まだ印刷をしている工場の特定は、しかし黒幕にはたどり着きました。
อ่ะฮะ
雪目です。
โอ้โห
無法都市白の塔のあの女狐。
อ่า
監禁された金貨の運び出しには雪狐商会の馬車が使われていました。あの商会こそが白の塔の表の顔だったのです。
偶然、
奴らが金貨の運搬に使用していたルートは
いや、娼婦に身をやつしていたのは知っていた。
我々が調査していた偽札。
หืม หลอนปะยูคิเมะปะ อุ้ย เก้าหาง <laughs> เย็ดเข้โคตรเท่เลยเนี่ย
止めろ。
はっ。
อ๋อฮะ
馬車を止めろ。
เอาแล้วตรงนั้นมีประเด็นที่น่าสนใจแล้วผมว่าอาจจะต้องมีการปะทะกันแน่นอนเลย เพราะเราบอกว่าอยากจะฆ่าไอ้เกตตันใช่ปะ
彼は彼にしかたどり着けない領域にいる。私はもう必要ない。
โอ้ น้อยใจเลยใช่ปะผมว่า
大商会連合の崩壊は止まりません。強引な店舗閉鎖によって市民たちの不安は頂点に達し、銀行の各支店で暴動が発生しています。
อ๋อเหรอ
我々の銀行にも換金を求める客たちが押し寄せ、対応に追われていますが、この状況が続けば数日と持たず銀行の金庫は空になります。国内外の資金を全て銀行に集約させても信用崩壊には耐えられません。
อ่า โอ้โหดิ่งลง <laughs> ว่าแล้ว
ですが大丈夫です。何か市場に安心感を与える材料さえあれば、この騒動にも歯止めがかかるでしょう。
แล้วสิ่งนั้นคือ
例えば、そう、山のような金貨を積み上げてみせるとか。
いいのよ。もういいの。
โอ้โห ตอนแบบคงไม่อยากทำหาอะไรแล้วหรอก
偽札を流通させたのは彼。信用崩壊を引き起こしたのも彼。この状況は彼の望み。
<laughs>
彼は私たちを切り捨て。
อ่า ของจริง
そんなことありえません。シャドウ様が私たちを見捨てるなんて。
私たちは彼の期待に応えることができなかった。
หล่อนคิดไปขนาดนั้นเลยเนี่ย
最高の環境と最高の知識を与えられながら、私たちは彼の領域にはたどり着けなかった。
<laughs> หล่อนคิดไปอย่างนี้เหรอ
私たちの能力に見切りをつけたの。
そんな。
โอ้โหแกมาแบบเข่าสุดเลย ใจเย็นๆใจเย็น
あなたがそれを望むのなら、私はこの命を懸けましょう。約束だものね。
失礼します。
ๆอืมคงไม่คิดว่าจะเห็นสภาพเจ็ดเงาเป็นอย่างเงี้ยผมว่า
確証が取れました。やはりゲッタンという男がディアボロス教団の先兵で間違いありません。奴は三越商会を潰すために偽札を流通させる計画を立てていました。
อ๋อหล่อนคิดเป็นอย่างนั้นเหรอ
奴らはそれほどまでに三越商会を危険視していた。私たちが経済戦争にかまけている間に、シャドウ様はそれに気づき一人で見捨てられて
ฮะ
気づき、
当然ね。
偽札に
อ่ะฮะหล่อนไปคิดอะไรอีกนะ
気づき、教団は偽札を流通させる計画を立てていた。
ฮะ
はい、ですが。
教団はまだ偽札の流通を始めていない。
ですが今確かに偽札を。あ、いえ、今流通している偽札は。
この状況はシャドウが作り出したもの。名を変え、私たちを切り捨て、教団よりも先んじてシャドウが偽札を流通させた。
<laughs> เออ เอาว่ะ
その人は。
เจตนานั้นคืออะไรที่หล่อนคิดได้อุ้ย
大変です。シャドウ様からいただいた暗号のメモの解読結果が出ました。
อุ้ยหล่อนถอดรหัสได้ด้วยเหรอ
リートが解き明かしたその内容が。
ถอดได้ว่าไงอ่ะ อุ้ย น้ำตาไหลเลย
アルファ様。
私たちは見捨てられていなかった。
ก็ไม่น่าได้ถูกไม่น่าถูกทิ้งอยู่แล้วอ่ะแต่
悪いけど
ชาโดว์เขียนว่ายังไง
僕は裏切ることにするよ。ある計画のためにこれまでの名を。
これまでの名を捨て、協力者と偽札を作ることとなった。
อ่าฮะ
回収した金貨は昔みんなで姉さんを救出したあの施設に貯めている。
อ๋อ
君たちは恨むかもしれないけど、僕はこの選択が最善だったと思う。
最善だったと思っているよ。
อ๋อเหรอ
すべて
เฮ้ยเล่นแต่อยากรู้ว่ามันแปลออกมาถูกไหมเนี่ย
シャドウ様が用意してくださいましたね。これが彼の見ていた景色。
全てを見抜いて最善を選択した。
ไม่นะผมว่าชาโดว์มันไม่ได้คิดอย่างนี้นะ
彼は誰よりも早く教団の計画を見抜き、そしてそれを逆に利用した。
その資金で三越銀行は信用崩壊を乗り越えることができます。結局教団は大商会連合を失って一人負け。
เอ้าเกตันเจอหลอนด้วย
教団も相手が悪かったようですね。誰よりも深く信用創造を理解しているシャドウ様だからこそ可能だったのです。
เออเอาตามนั้นอ่ะเอาพวกมึงว่าไงก็ว่างั้นอ่ะ
正体を隠したのも私たちとの関係を断つためですね。偽札と三越、そしてシャドウガーデンがつながっているのを隠すために。
มันแค่อยากเป็น super agent elite สายลับของมันปะ
シャドウ様はわ ざわざ土地勘のある場所に偽札工場を作り、金庫の位置まで記してくださいました。敵を騙すにはまず味方から、そういうことですね。
โอ้โห
あとは我々が資金を回収すればいい。
ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
繊細かつ高度な計算に基づいた綿密な計画。さすがシャドウ様です。
全てを終えた時知るだろう。この選択が最善だったと。
そうしたらデルタは？
心配ないわ。
นะฮะ
デルタ。
ฮะโอ้กลับมาแล้วเหรอ
もう心配させて。
<laughs>
デルタは秘密のシークレット任務で、その。
เออภารกิจลับจริง
分かってるわ。シャドウ様に何か任されたのでしょ。デルタは黒いジャガーを、秘密のシークレット任務だから言えない。
งั้นแสดงว่าถ้ากลับมางี้ไอ้แจ็คกระทันโดนกระทืบมาดิ
でもボスが。彼がそんなこと言うはずないじゃない。
ฮะ
でも無事でよかった。
เดลต้ายังงง โอ้โหยังแม่งฆ่าคนอย่างเยอะ
僕のお金じゃなかった。偽札の秘密を探ろうとする悪党どもを退治しながら東本清掃の大忙し。
อ่า
しかし今日だけはワンオペもサビ残もちっとも苦にならない。
โอ้โห
だって雪目はお金が目的じゃないって言ってたし。つまりあのお金は全部僕のものにしていいってことだ。雪目もそろそろ帰ってくるだろうし、あとは高いところから街を見下ろして意味深につぶやくだけでこの仕事も終わりだ。
<laughs>
崩壊が始まった。全ては計画通り。
พูดเท่ๆเฉยเลย ทำไมมันดูโล่งๆวะ
ジョン様、ジョン・スミス様。
大量の金貨を持ち出すには時間が
雪目様と連絡がつきません。
よほど手際が
おそらく
อ้าวติดต่อเราไม่ได้เหรอ
良かったのが総督。
ジョン様。
ゲッタンか。
อ่าฮะ ไอ้นี่แม่งบ้าไปแล้วไอ้จอน
なるほど、ゲッタンか。つまりこれはそういうことか。
まさかゲッタンが。
อ๋อผมว่า
でもちょっと早すぎるような。
พวกอัลฟาน่าจะเอาไปปะ อุ้ย
ゲッタン、貴様は私の大切なものに手を出した。
<laughs>
絶対に返してもらう。
โอ้ยมันโกรธจริง
絶対にだ！
มันคิดว่าเกตตันขโมยเงินไปใช่ปะ ซึ่งเกตตันน่าจะไปหายูคิเมะก็ไม่น่าจะมาทำตรงนี้ได้ซึ่งคนที่มีสิทธิ์จะเอาไปก็น่าจะเป็นพวกอัลฟาที่ถอดรหัสลับตรงนั้นได้มากกว่าใช่ปะ ถ้าในตามมุมมองเลยนะ โอ้
伝説の
เอาว่ะพลังเหนือกว่า
金毛九尾だと。その力があれば俺からも誰からも奪われなかっただろうに。今さら俺から奪うためだけにその力を使うのか、ユキメ
ตามบอดสองข้างเลยนะ
もうおしまいでありんす。
様が奪った金さえあればまだ立て直せる。
แต่ว่าเราไม่ได้เอาเงินมาจริงด้วย
金が力があれば。
อ๋อตามองไม่เห็นมันมองไม่เห็นใช่ปะถึงว่าถึงเห็นภาพอย่างนี้
でも主が母上の仇だとしても、過去にワッチの村とワッチの命を救ったのも事実。
อ๋อเคยช่วยก่อนจะแบบทำตัวแย่ๆใช่ปะ
まだ主の中にあの日の主がいると信じたい。
ยังเก็บไว้ทั้งคู่ตลอดเลยนะของชิ้นเนี่ย
さようなら、ゲッタン。
ふざけるな。
เอาไม่ฆ่าเหรอ
ふざけるな！
อุ้ยมันยามันกินยานี่ เฮ้ยเจ๊ระวังเด้อไอ้เหี้ยเป็นคนกินยานี่แม่งน่ากลัว โอ้โห
あの時、
ทำไมมันเถื่อนอย่างนี้วะ
お前も殺しておくべきだった。
เฮ้ย นี่ตรงแหวน
奪わなければ奪われるのだ。
แล้วมึงฟันเขาทำไมเฮ้ยอุ้ย
ユキメ！
จอน เอาว่ะจอนมาช่วยเว้ย
ゲッタ。
เจ๊ประมาทอ่ะ คนอย่างนี้ไม่ควรจะฆ่ามันเลยไม่ควรปล่อยโอกาสให้มันได้โจมตีเราอ่ะ
ジョンハン。
貴様がジョン・スミスか。むざむざ自分から殺されに来るとはな。
มึงตายแน่ไอ้เกตตัน
ゲッタ。
อืม
私はただ大切なものを取り戻しに来ただけだ。
โอ้
奪ったのは貴様だな。
โอ้
奪ったのは貴様だろう。
<laughs> มันคิดว่ามันคือคนขโมยเงินไปใช่ปะ
黙れ。貴様も俺から奪っただろうが。
私は大切なものを取り戻しに来ただけだ。
โอ้ยเอาว่ะ
見捨ててくれてよかったでありんすのに。大切なもの。情が深いお人でありんすね。
ฮะหรือว่าหล่อนคิดว่าของสำคัญคือหล่อนหรือเปล่าวะในมุมมองของหล่อน
ほんまに情の深いこと。
มีสิทธิ์จะเป็นอย่างนี้เนาะผมว่าเนาะ โอ้เละ
ゲッタ。
いえ、お前には言うべきことがあるだろう。
เรื่องขโมยเงินใช่ปะ เฮ้ยอย่าคิดว่ามันจะจับหล่อนเป็นตัวประกันหรือเปล่า
言うべきことなどない。
อุ้ยกินโดบหมดแล้วเหรอ ไม่มีโอกาสได้กิน สภาพมึงดูไม่ได้เลย
いえ、お前には言うべきことがあるだろ
そんなものは。
う。いえ、
โอ
お前には言うべきことがあるだろう。
้
そんなものは。
โอ้
いえ、いえ、いえ、
ทั้งวันอะโดนนี้ทั้งวันอะทั้งไม่พูดอะไรสักอย่างอะ
いえ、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 いえ。
その理不尽なまでの力、まるで俺から光を奪ったあの化け物のような。
<laughs> เออใช่คือกูเองแหละที่กระทืบมึงตอน
俺に
เมื่อก่อนอะ
力があれば何か変わっただろうが、
อ๋อ
俺が本当に奪われたか。
อ๋อนี่คือมุมมองของมึงใช่ปะ
守りたかった。お前に託す大切な
อ๋อ
余計な
อ๋อหล่อนเป็นมันมองว่าหล่อนเป็นคนสำคัญของมันมันฟันหล่อนไปสองรอบไปนะ ตายผมว่า เฮ้ยเชี่ยแม่งตะกะมันแปลกๆไว้เนี่ยแม่ง
お前の思い、確かに受け取った。
โอ้ โอ้โอ้โหยัดแค่ซินอย่างกับพระเอกนางเอกเลย รักษาเออ อ๋อ อ๋อเพราะคนที่เคยรักษาหล่อน คือชาโดว์เหรอเมื่อก่อนอะ อ๋อเหรอ
アンさんは
โอ้แม่งเนื้อเรื่องเชื่อมโยงกันว่ะ
あの時。
เช็ดแค่อันนี้แม่งสุดอันนี้สุดจริง
ありがとう。
ไม่อย่างนั้นหล่อนคงตายเพราะโดนแบบพิษบาดแผลตอนนั้นนะเนาะ
あの雪の下に埋めたと言ったな。
ฮะ มันพูดเรื่องของมันวะ
殻か。
あ、いや、これは。
捕らえなさい。
お待ちを。これは何かの。
ガーター菊池、こたびの市場混乱と王国流通網に対する攻撃的。
อ๋ออันนี้ก็โดนจับไปเนาะตามระเบียบ
よくご無事で。
心配かけんしたね。
すぐにジョン様が飛び出していき、そういえばジョン様は
弔いをするために。
อ๋อ <laughs> ไม่
本当に
มันแค่บอกว่า
情の深いお方。
อยู่ในใต้หิมะสินะอะไรอย่างงี้เฉยใช่ปะ
これは
白の塔の雪目ね。私はアルファ、シャドウガーデンのものよ。その様子だと彼からは聞いていないようね。
อ่าว่าแล้วหล่อนน่าจะเป็นคนเอาไปจริงด้วยผมว่า
あなたが彼の協力者、そしてゲッタンの思い人。
โอ้
これをあなたに。大商会連合は崩壊する。王国の捜査が入る前に我々も回収するべきものを回収してきたの。それはゲッタンの部屋から見つけた。字が歪んでいて読みづらかったけど、おそらくあなた宛て。
字が汚いのは別に目が見えないからということだけが理由ではないのよ。
อะไรมันห่วยตั้งแต่แรกวะ
昔から机仕事が苦手な男で、
อ๋อ
大切な手紙なんかは私がよく代筆していたの。
ディアボロス教団、それがゲッタンをそそのかした組織の正体よ。
อืมอืมอืม
教団。
奴らは人の弱さにつけ込み、
มันน่าจะมาเสนอขายแล้วมันอยากให้กับมันผมว่าเนาะ
視野を狭めさせ闇に誘い込む。我々は奴らと戦っている。もちろん彼も。
彼。
ジョン・スミス。いえ、
シャドウ。
อืม
三越商会はシャドウガーデンのフロント企業なのよ。
อึ้งอะสิ
最初から全て彼の手のひらの上だった。
<laughs> ชาโดยังไม่รู้หาเลยเลย
悪いけど金貨は全て回収させてもらった。
それで三越は信用崩壊を乗り越えるということでありんすね。
大商会連合の販路も手に入れて絶対の地位を確立するでしょう。
最初からシャドウ班は
โอ้เอาเงินมาโชว์ว่ะ
全てを読み切っていた。
裏切り者と罵るならそれもいいでしょう。彼はそれすら受け入れるつもりよ。
เจ็ดเค
そんなつもりはありんせん。
我々にはあなたを受け入れる用意がある。
โอ
三越商会は表を、わっちには裏を、そういうことでありんすね。
้ น่าสนใจถ้าเราคบค้ากันนะ
よろしくね。
ทำอะไรไม่ปรึกษาชาโดเลย
安城よろしゅう。
อ๋อว่ะเอาว่าอย่างสร้างความเชื่อมั่นให้ได้อยู่เนาะ
あれからずっと穴を掘り続けている。だけど、どうしてだろう。何も出てこない。彼に託された金貨を回収して、それでハッピーエンドのはずだったのに。
อ๋อหรือมันคิดว่าไอ้เกตตันเอาเหรียญมาฝังไว้ใต้หิมะเลยขุด
ついでに三越も無事なままだ。
ボス、穴掘りが終わったらボスが言うこと聞く。
ん？
ボスが約束した。
อ๋อขอสัญญากันไว้แล้วเดลต้าก็มาช่วยด้วยนะประเด็นอ่ะ
ん？そんな約束したっけ？
した。
いや、でも何でも言うこと聞くとは言ってな。
言った。
โอเคโอเค
いや、僕のできる範囲でね。
聞くって言ったの。
デルタ、嘘はダメだ。僕は言ってない。もしここにボイスレコーダーがあれば、デルタの嘘はバレてしまうよ。影の兵器さ。起動すれば世界は消滅する。
え
世界が消滅したら嫌だろ？だから嘘はいけない。
消滅は嫌。でもボスが言ったの。
มึงพูดไว้แล้วชาโด
わかったわかった。僕も譲歩しよう。僕はサンタさんじゃないから何でもは聞けないよ。
サンタさん？
サンタクロース。影の世界に君臨する極悪非道の赤き魔王さ。
โอ้โหมึงไปทำให้ซันตาคลอสเป็นอย่างนั้นไปแล้วเหรอวะเนี่ย
奴の装束は血塗れの赤。人々の夢を裏切り絶望を与え、その血で装束を染めるのさ。
ひどい。
そうさ、ひどいやつなんだ。僕も昔ひどい目にあった。
ボスも？
僕はどうしても叶えたい夢があってずっとお願いしていたんだけど、裏切られ続けたんだ。
อ๋อ
夢？
僕は影の実力者に、
ครับ
いやよそ。
ไม่พูดดีกว่าผมว่าแล้ว
毎年奴に裏切られ続けて心にひどい傷を負った。
คือของขวัญแล้วซันต้าไม่มาจริงใช่ป่ะ
サンタさんは何でも聞かないよ。ボスの夢を裏切ったの。
あれ？
あれ？
อืม
話がつながらないね。
つながらないね。
ก็เกี่ยวอยู่ดิ
まあいいや。要するに譲歩はできるけど何でもは聞けないよって話さ。
うーん。
これから僕は旅に出るから、帰ってくるまでにお願いは考えておく。
จะไปไหนอ่ะ
みんな絶対怒ってるから少し冷却期間が必要なのだ。
อ๋อมันช่วยคนอื่นกดอยู่ใช่ป่ะ
大抵のことは時間が解決してくれる。冬が明ける頃にでもまたしれっと顔を合わせればいい。その時はあえて謝罪はしない。人間関係で絶対負けない奥義に気づいてしまったから。
<laughs> เอาวะเอาวะ
それは相手に呆れさせること。赤ちゃんが何をやっても誰も文句を言わない。つまりそういうことだ。しかし気をつけなければならない。
ทฤษฎีนี้น่าสนใจว่ะ
なぜならこれは勝利であると同時に敗北でもあるのだから。
โอเค พูดคำเท่ๆแล้วก็เดินจากไป ฮะ
ボス、なんか出た。
เอาแล้วซิกไปไหนแล้ว เอ๊ะแล้วเมื่อกี้เหมือนจะเป็นกล่องอะไรบางอย่าง ถ้ามันเป็นสิ่งที่เกตตันพูดใช่ป่ะอันนี้คลิปมันจบแล้วเนาะถ้ามันเป็นสิ่งที่เกตตันพูดอาจจะเป็นของอะไรสักอย่างที่มันสำคัญกับมันและสำคัญกับยูคิเมะ แน่ๆผมว่า โอเค ซึ่งไอ้เกตตันถือว่าเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าน่าสงสารของมันอยู่เหมือนกันนะถ้าพูดในแบบ อีกมุมมองหนึ่งเนาะที่ไม่ใช่แค่มุมมองว่ามันฆ่าคนในหมู่บ้านฆ่าแม่ยูคิเมะ ฟันหล่อนหรือทำนู่นทำนี่ให้คนเขาเดือดร้อนชิบหายกันอะ ถือเป็นตัวละครที่น่าสงสารนะเพราะว่าแบบ พอยหลักๆของมันเลยคืออยากมีพลังเพื่อที่จะปกป้องคนอื่นๆในครอบครัวในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยแบบน่าจะ พอคนเรามันต้องการอะไรมากๆอ่ะมันจะมุมมองมันก็จะแคบลงใช่ป่ะพอมันแคบปุ๊บอ่ะมันก็หนทางมันก็จะแคบลงไปอีก และหนทางที่มันเจอแล้วแบบรู้สึกว่ามันจะว้าวนี่คือทางออกที่ดีที่สุดแน่ๆเลยก็เคยพวกเดียบรสใช่ป่ะมันบอกว่า เอ้ยน่าจะมาเสนอขายสักอย่างผมว่านะถึงเราจะไม่รู้รายละเอียดก็เถอะเพราะมันให้ไอยาเม็ดแดงมาด้วยเออคือแบบน่าจะเสนอขายมาสักอย่างจริงๆอ่ะ เอานี่ไปสินี่คือพลังที่จะทำให้พวกแกนั้น แข็งแกร่งขึ้นอีกระดับหนึ่งมันควรจะเป็น feel ประมาณนี้ผมว่านะ แล้วพอเกตตันมันอยากได้พลังเพื่อปกป้องทุกคนเนาะมันก็คงเป็น feel ประมาณว่าเฮ้ย ทุกคนกูได้ของที่แม่งจะทำให้พวกมึงแบบมีพลังเพิ่มขึ้นไปปกป้องตัวเองแล้วว่ะ กินกันไหมอะไรเงี้ยแล้วคนในหมู่บ้านคงแบบไม่เอาไม่เอา <laughs> มันก็เลยหัวร้อนมันเลยไปไล่ฟันเขาผมว่านะ ไล่ฟันเขาเพราะว่ามันไม่ได้ดั่งใจมั้งผมว่าคงจะเป็น feel มาเนี่ยเนาะ โอเคแล้วก็ไอ้ feel ที่แบบว่า สิ่งสำคัญอะผมว่าไอ้ช็อตนั้นนะผมว่าแม่งมันแอบซิทคอมไปหน่อยคือแบบว่า ชาโดบอกว่าสิ่งสำคัญ <laughs> ของฉัน แกเอาไว้ที่ไหนคงอารมณ์ประมาณนี้ใช่ป่ะคือแบบว่า เอาเงินกูไว้ที่ไหนใช่ป่ะเพราะว่าจังหวะที่แบบมันไม่มีเงินในเซฟแบบเหมือนมันจะว่ายังไงอะ ใครเอาเงินกูไป แล้วไอ้พวกน้องสองคนนั้นก็มาพอดีนะบอกว่าเฮ้ยท่านยูคิเมะไม่มาเลยตั้งแต่ไปหาเกตตันอ้าวมันก็คิดไอ้เกตตันมึงเอาไปใช่ไหม <laughs> เลยพุ่งไปกระทืบไอ้เกตตันเนาะซ้อมมันจนตายอ่ะ แล้วยูคิเมะยังคิดเลยว่าเฮ้ย ท่านชาโดท่านคือคนที่แบบ เห็นฉันเป็นของสำคัญเหรอโอ้โหเป็นคนที่ใส่ใจเรามากเลยนะอะไรนะอย่างเงี้ย แล้วก็มีประเด็นที่ว่าอ๋อเหมือนชาโดจะเป็นคนช่วยหลอนไว้ตอนเด็กด้วยเนาะในการรักษาแผล ซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกว้าวประทับใจเหมือนกันนะ คือมันเป็น detail เล็กๆที่มันจะมองข้ามไปเลยก็ได้แต่ถ้าแบบมันมีมันดีกว่าแล้วเนาะ คือแบบรอยแผลของหลอนเมื่อก่อนเราก็ต้องคิดตามภาพอะเด็กอะแค่เด็กอะ โดนฟันไปอย่างนั้นหลังแหกอะ ถึงว่าทำไมแผลมันถึงแบบรักษาตัวได้แรกๆก็นึกว่ามันหายตามธรรมชาตินึกว่าไอ้พวกที่มันมาจับเป็นทาสมันรักษาให้ ทรงอะไรประมาณนี้แต่ชาโดน่าจะช่วยรักษาให้แบบน่าจะห้ามเลือดอะไรให้อย่างเงี้ยเนาะ พอมันตอนนี้ก็รักษาอีกทำให้หลอดต้องได้อุ้ย ท่านคือคนที่ช่วยฉันเมื่อก่อนอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละ โอเค ซึ่ง คลิปนี้คงจะมีประมาณนะผมว่าเนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวสวัสดีครับบ๊ายบาย
I am Atomic.